สามกลุ่มนี้ค่ะแนะนำให้ปรับสมดุลฮอร์โมนด้วย Estella Pro ค่ะกลุ่มที่หนึ่งนะคะก็คือกลุ่มที่ ผู้หญิงในวัย สี่สิบ up เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยนะคะผู้หญิงวัย สี่สิบ up เนี่ยฮอร์โมนเพศของเราเนี่ยมันลดลงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะคะมันมีความ sensitive ต่อการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเร็วขึ้นหลายๆคนเนี่ยอายุแค่ สามสิบ ปลายๆแต่ดันมีอาการที่เรียกว่าอาการวัยทองทั้งที่ยังไม่ถึงนะคะมีร้อนวูบวาบมีเหงื่อออกกลางคืนมีเวียนหัวบ้านหมุนประจำเดือนเริ่มไม่ปกติอาการเหล่านี้ค่ะกำลังบ่งบอกว่าเราต้องปรับสมดุลฮอร์โมนแล้วนะคะกลุ่มที่สองนะคะอันนี้คือซีเรียสมากๆเลยคือคนที่มีการตัดรังไข่ค่ะเพราะรังไข่เนี่ยเป็นอวัยวะที่ผลิตฮอร์โมนเพศคนที่ตัดรังไข่ก็เท่ากับฮอร์โมนเพศหมดกระทันหันค่ะยิ่งกลุ่มที่ตัดเร็วก่อนที่จะหมดประจำเดือนกลุ่มนี้ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงกับร่างกายเนี่ยหลายๆอย่างเลยทั้งเรื่องของกระดูกทั้งเรื่องของผิวพรรณทั้งเรื่องของระบบภายในร่างกายนะคะปัญหาจุดซ่อนเร้นแห้งแสบคันปัญหามันจะมันจะมาเยอะเลยแล้วรวมถึงอาการนอนไม่หลับด้วยดังนั้นกลุ่มที่แนะนำสุดๆเลยคือกลุ่มที่ตัดรังไข่ทั้งก่อนและหลังวัยทองนะคะกลุ่มที่สามค่ะคือกลุ่มวัยหลังหมดประจำเดือนนะคะคือกลุ่มที่ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบค่ะเพราะ ฮอร์โมนของเราอะค่ะมันไม่ได้ลดจบแค่ตอนที่เราหมดประจำเดือนค่ะแต่หลังจากหมดประจำเดือนฮอร์โมนมันก็ยังลดลงต่อเนื่องพอมันลดต่อเนื่องแปลว่าเราไม่รู้เลยวันดีคืนร้ายเราอาจจะมีอาการปวดตามข้อขึ้นมาหรือชาปลายมือปลายเท้าขึ้นมาหรืออยู่ดีๆร้อนวูบวาบก็รุนแรงขึ้นมาอีกหรือบางคนนะคะอายุมากแล้วแต่อาการแบบจุดซ่อนเร้นมีปัญหาเนี่ยจนถึงอาการอักเสบนี่ทรมานเรียกว่าใช้ชีวิตไม่ได้เลยหรือการนอนหลับก็แย่ลงเรื่อยๆดังนั้นการปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยกับทั้งสามกลุ่มและเมื่อเรารู้ว่าการปรับสมดุลฮอร์โมนมีบทบาทสำคัญแต่เราต้องอย่าลืมว่าเราควรจะเลือกตัวที่ไม่มีความเสี่ยงนะคะแล้วก็ปัจจุบันค่ะ Estella Pro มีสารสกัด antioxidant นะคะสารสกัดจากเปลือกองุ่นสารสกัดจากเปลือกส้มสองตัวนี้ค่ะยังช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการแก่ได้ด้วยนะคะแล้วก็ยังช่วยแก้ปัญหาวัยทองแล้วก็ป้องกันมะเร็งด้วยค่ะ